ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันทาง YouTube chai channel หกหกเก้าเก้า นะครับ วันนี้ครับผมจะมาอัปเดตนะครับสะพานที่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นสะพาน ดี ไอ วาย ที่ทำจากเศษเหล็ก เหล็กเก่าๆชั่งกิโล แล้วก็ไม้พาเลทนะหรือว่าไม้ที่ใส่ลังยกสินค้ามานะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ซื้อต่อเข้ามาแผ่นละสิบกว่าบาท วันนี้จะมาตอบคำถาม เอฟ ซี ด้วยนะ เพราะว่าได้มีหลายๆท่าน เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาที่ได้รับความสนใจเกี่ยวกับการทำสะพานโค้งๆข้ามข้ามน้ำอ่าเรียกอะไรอะบ่อเล็กๆที่เราสระน้ำเล็กๆที่เราทำขุดไว้นะครับจำลองไว้ในที่สวนเลือกไร่นาของเราเนี่ยครับ ก็คือทำบ่อเลี้ยงปลาเล็กๆไว้ ผมเลี้ยงบ่อปลานิลไว้นะครับ ตัวก็โตแล้วครับ ซึ่งอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากทำมามีเพื่อนๆมี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้จะมาตอบให้ชัดเจนว่าหลังจากที่ผมได้ปล่อยคลิปทำสะพานจากเหล็กชั่งกิโล แล้วก็ไม้จากเรียกว่าไม้พาเลทไม้ที่รองรองสินค้ามานะครับ แล้วก็เป็นพาเลทที่อยู่ใต้เรียกอะไรนะ เป็นไม้ที่เขาทิ้งแล้วนะ เพราะว่าใช้รถส่วนใหญ่รถใช้โฟล์คลิฟต์ที่บรรทุกสินค้ามานะครับ แล้วก็จะเป็นพาเลทไว้เป็นไว้ใช้งาของรถโฟล์คลิฟต์เสียบนะครับ ซึ่งหลังจากส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ เราก็ซื้อต่อมาก็ตกแผ่นละประมาณสิบกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยที่จะเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับว่าจากที่ผมปล่อยคลิปไปเมื่อประมาณสักสองปีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะวางตัวไอไว้ข้างบนเนี่ยนะครับว่าน่าจะเป็นวันที่ประมาณวันที่ประมาณเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็ซึ่งก็ประมาณสองปีกว่าๆนะครับ แล้วมี เอฟ ซี หลายๆหลายๆท่านว่าถามว่าสะพานจากเหล็กชั่งกิโล ซึ่งเป็นเหล็กตกเกรดนะครับ เราไม่ได้ซื้อเหล็กเต็มเส้นมาในราคาที่สูงๆนะครับ เป็นเหล็กตกเกรดที่ชั่งกิโลมา แล้วก็จากไม้ที่เป็นพาเลทหลังจากไม่ได้ใช้งานส่งสินค้าแล้ว แล้วก็เขาเขาก็ทิ้งเราไปซื้อต่อมาเนี่ย อายุการใช้งานมันจะทนทานไหม จะใช้งานได้เท่าไหร่ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวคงจะรู้ว่าอย่างน้อยๆนะผมการันตีได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับสองปีนี่สองปีสองปีกว่าๆนี่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเรายังเดินข้ามสะพานที่อยู่ด้านหลังผมนี้ได้ไหม ยังสวยงามแค่ไหนนะครับ หลังจากผ่านการใช้งานมาสองปีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ครับหลังจากผ่านการใช้งานมา สอง ปีเศษๆนะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าก็จะมี อยู่ตรงที่ว่าสีนะครับ สีอาจจะถลอก เพราะว่าอยู่กลางแดดนะครับ อยู่กลางแดดไม่มีร่มนะครับ อยู่อยู่กลางแดดแล้วก็อยู่บน สระน้ำเล็กๆที่ได้ขุดเลี้ยงปลานิลไว้ในบ่อนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสภาพนะครับ สภาพอยู่อย่างนี้ดูอย่างนี้เลยนะครับ อยู่กลางแดดครับไม่มีร่มนะครับ สองปีเศษๆยังสมบูรณ์ทุกชิ้นนะครับ ยกเว้นสี ที่มันถลอกหรือว่า ล่อนตามการใช้งานนะครับ
อยู่ที่ก็คือเป็น
นี่นะครับท้องฟ้าดูนะครับ
มาเลย
อยู่แบบ กลางแดดกลางฝนเลยนะครับ
เรามีเหตุปัจจัยพร้อม
ดูว่า
เหมือนการทำบุญ
จะทนแดดทนฝนแค่ไหนก็ดูกันครับ
เมื่อพืชปลูก
ค่าใช้จ่ายไม่สูงนะครับ
หมายเอาตัวศรัทธา
อายุการใช้งานสอง ปีเศษๆเนี่ยผมถือว่า
ของบุญกุศล
คุ้มมากนะครับ
ศรัทธาที่แม่ไป
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยวผมจะลองเดินข้ามสะพานแล้วก็ เดิน ให้ดูว่าพื้นสะพานที่ทำจากไม้แผ่นละสิบกว่าบาทเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ไหมนะครับ แล้วก็ ส่วนตัว ตัวสะพานที่ผ่านการใช้งานอยู่กลางแดดกลางฝนมาสองปีเศษๆนี้นะครับ มันยังรองรับน้ำหนัก
ในวิมาน
เราได้ไหมนะครับ ไปดูพร้อมๆกันครับ
คนให้ทานแก่คนขอทาน
นะครับ
ให้ทานแก่พวกมดพวกปลวกพวกแมลง
ยัง ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับจะลง ต้องบอกว่า ยังทนทานแข็งแรงนะครับ
เดินเยื้อเยื้อไปตาม ทานนั้นแม้เป็นไปในที่รถอันว่ามีผลมาก พวกเทพทัตตาทั้งหลายเหล่านั้นได้วิมานแก้ววิมานทองลอยล่องอยู่ในท้อง ถ้าบุคคลได้ทำบุญอย่างนั้นทอดกฐินทอดผ้าป่าโอ้อันนี้ได้ผลมาก
อันนี้ ข้างล่างนี้มีปลานิลนะครับที่เลี้ยงไว้ในบ่อนะครับ
เพราะหว่านพืชในมุ้งนะ
เดี๋ยวเลี้ยงปลาไปด้วยนะครับ
หว่านพืชในมุ้ง เมล็ดฝนที่ตกลงจากท้องฟ้า เม็ดฝนที่ตกลงจากท้องฟ้ามันแต่ละหยดแต่ละหยดมันก็ทำให้ภาชนะเต็มไปด้วย
ยังทนนะครับส่วนส่วนที่เป็นเหล็กส่วนที่เป็นไม้นะครับแข็งแรงต้องบอกว่าแข็งแรง
บุญอันบุคคลสั่งสมบ่อยๆมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้แก่
ยังใช้งานได้ปกตินะครับ
ท่านพูดปลุกศรัทธา น่า เกิดความประทับใจว่า
ครับ อันนี้ก็เป็นพื้นนะครับ ดูนะครับ
มีส่วนได้
ไม้พาเลทนะครับ ผมคิดว่ามันก็ทนแดดทนฝนอยู่พอสมควรครับ
ที่คือรัฐอริยเทพ
ยังไม่มีแผ่นไหนที่ผุและใช้งานไม่ได้เลยนะครับ สิบ สิบกว่าบาทนะครับ สิบปลายๆ ผมถือว่าคุ้มอยู่นะครับ กว้าง สิบกว่าปลายนี่คือ ยาว เอาความกว้างนะ ความกว้างประมาณเมตรหนึ่งครับ เมตรเศษๆนะครับ เมตรนิดๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะสำหรับผม ผมว่าลงทุนไม่มาก
คุณมันอยู่ที่ใจ
เหล็กก็เป็นเหล็กที่ไปซื้อตามเหล็กตกเกรดชั่งกิโลมา
ใจเราก็
ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ มาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับ ทำไปนะครับตามที่เราชอบนะครับ
เห็นญาติโยม
อันนี้บ่อผมแค่
คน
เล็กๆนะครับ กว้างประมาณ สาม เมตร ยาว สิบ เมตรนะครับ
เรียกที่บ้าง ส่วนบุญ น้องคนนี้ไปถวายวัด
แล้วก็ใช้สะพานทำโค้งข้ามบ่อนะครับ
อาตมา
ด้านหลังนั้นเป็น
มือร่วม
ซุ้ม
ที่เกิด
กระท่อมปลายนา เอฟ ซี ทุกๆท่านและเพื่อนๆที่มีความสนใจเกี่ยวกับสะพานโค้งซึ่งซึ่งสร้างไว้เป็นการ นั่งเล่นๆเดิน อยู่ท้ายสวนเป็นจุดชมวิวของเรานะครับ ก็คงมาอัปเดตให้ดูว่า หลังจากใช้งานมา สอง ปีเศษๆนี้ยังใช้ได้ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้คงมีคงไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ